สวัสดีทุกคนนะครับผมรอบนี้พิเศษครับมาเป็นใน rank นะครับ ก็ได้มาเป็นคีร่าด้วยคีร่าหลุดแบนมานะครับผมสำหรับผมก็ถือว่ายังเก่งอยู่นะครับไม่ได้แย่อะไรถือว่าค่อนข้างดีเลยแหละถ้าสมมุติว่าไม่มีคนแก้ทางเราเยอะอะไรอย่างนี้ตัวมันก็เก่งใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็รอบนี้เอามาเป็น Arctic Orb ด้วยโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มก่อนโอเคฟาร์มเสร็จแล้วครับผมเทลเอาเคียวมาหรือเปล่าเอามาครับแต่ว่าเอามาไม่เอามาก็ไม่สำคัญตอนนี้เพราะว่ามันยังไม่ครบ3นาทีมันยังไม่ติดไงล่ะและล้วงเข้าไปครับผมช็อตนี้ล้วงเข้าไปยังไงช็อตนี้ตายแน่นอน 100% ได้มาแล้วครับผม1ตัวยังง่ายได้แล้วไล่คิวเลนต่อปะล่ะ ไม่ได้ครับเอาป้อมแทน <laughs> แป๊บเดียวครับผมตายค่อนข้างไวถ้าต้นเกมมีเพื่อนซ้อนก็ยิงค่อนข้างชัวร์เลยเนาะเฮ้ยเหมือนเพื่อนเราจะมีเฮ ปาดไปก่อนปาดไปก่อนสวยงามได้มาอีกหนึ่ง เดี๋ยวตานี้นี่ถ้าสมมุติว่าของนำเนี่ยเดี๋ยวผมจะไหลให้ดูได้ยาวๆเลยนะครับไม่รู้ว่าจะนำหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ทีมเราได้มาถึง3แล้วอาจจะมีการแบบของนำนะ ตัวมันค่อนข้างเก่งตรงที่ว่ามันมี ulti ที่ช่วยในการล้วงได้ง่ายมากเพราะว่ามันสามารถ วิ่งผ่านกำแพงได้แล้วก็วิ่งเร็วรวมถึงมัน burst ค่อนข้างแรงครับชุดเดียวก็ ปางตายไม่ตายก็ปางตายมี2อย่างนะครับผม โอเคเหมือนตรงกลางจะโดนนะผมทูเลนเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะ ตอนนี้เราอาจจะยัง burst คนเดียวไม่ตายนะครับอาจจะยังไม่ตายสนิทอาจจะต้องมีเพื่อนเติม damage ให้เรานิดหน่อยครับถึงจะแบบตายชัวร์ๆเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับยัง burst เล่นๆไปก่อนได้เพราะเดี๋ยวในช่วง late game อ่ะ มันชุดเดียวตายแน่นอนเอ้ย flicker แล้วว่ะ3นาทีแล้วมีเคียวแล้วด้วยหลบมุมก่อนนะครับใจเย็นนะอย่าเพิ่งเข้าครับรอเลี้ยวเข้าปุ๊บโดดอัดเราเลี้ยวจากนั้นก็ dash skill 2ออกมายิงถ้ามันไม่ได้ก็ออกเลยนะครับอย่างช็อตนี้มันไม่ได้แล้ว ผมก็เลยต้องออกนะครับโอเครอเลี้ยวเข้ามา ชึบโอเคโอ้ไม่ได้คิวเลนมาซ้ำ งั้นเมื่อกี้เราจะตายได้ต้องใจเย็นๆนะครับผมพยายามดูจังหวะเข้าดีๆเพราะตัวมันถ้าสมมุติว่าเข้าชุดเดียวแล้วมันไม่ได้ kill เนี่ยมันก็อาจจะออกมายากนิดนึงคืออาจจะโดนเขาสวนได้เพราะหลังจากเราใช้ skill หมด skill หนีมันก็ยังไม่ค่อยมีแล้วไงเพราะ skill ที่หนีได้ของเราเนี่ยเราต้องใช้เอาไปลงในการฆ่านะครับเว้นแต่ว่าเราจะมี ulti อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ช็อตนี้ก็ฟาร์มไปก่อน ค่อยๆครับไม่รีบเฮ้ยตรงกลางโดนปะวะเดี๋ยวผมเตรียมซ้อนแป๊บนึง คิวเลนใกล้ตายแล้วหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยกบ <laughs> ไม่ใช่กบกิ้งก่า ผมก็ติดเรียกกบมาจากคนอื่นแต่ตอนแรกผมเรียกกิ้งก่าซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือกิ้งก่าไม่ใช่กบนะครับโอเคไปว่าไป เทล ฮึบโอเคจับได้มาหลอดช็อคตายแน่นอน 100% สวย เรียบร้อยครับผมโอเคได้ประมาณนี้ปุ๊บ dash หลบเอ้ย skill 2เราสามารถหลบกระสุนป้อมได้ซึ่งอันนี้ผมเพิ่งรู้โอเค <laughs> เป็นความรู้ใหม่นึกว่ามันจะแบบไม่มันนึกว่ามันจะหลบไม่ได้ไงตอนแรก ตอนนี้ถ้าสมมุติเราไม่มีอะไรทำเนี่ยเราเล่นป่าเราก็ควรจะฟาร์มหาเงินนะครับผมเพราะเราเล่นป่าแล้วถ้าของเรานำเนี่ยมันจะเก็บ kill ได้รัวๆโดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นคิวคีร่าด้วยเพราะฉะนั้นคนฟาร์มนะครับเฮ้ย คิวเลนมาว่ะโอ้กด Arctic Orb หยุดเวลาไว้แล้วไงต่อไม่รอดว่ะช็อตนี้ รอดไหมหลบมาทางนี้ อึ๊บอึ๊บโอ้โหไม่รอดพยายามหนีสุดๆแล้วครับได้แค่นี้ครับผม
I miss my mom's
เอ้ยโดนเวทว่ะชิปแล้วไง
cooking.
ยังไงเวทเป้า เวทเป้าแดดเข้าไปในป่าโอเคเราเอา buff แดงก่อนเสร็จปุ๊บเราก็ไปฆ่าเขานะครับเราเห็นไอ้ carry เขาแล้วเรากด ulti มาทางนี้ปุ๊บเราอ้อมแล้วเราก็ตบผมไม่มี skill 2ด้วยนะอาจจะ burst ตายช้านิดนึงแต่ว่าตายชัวร์โอเคถ้าเมื่อกี้เรามี skill 2พร้อมกับ skill 1เนี่ยจะได้เร็วกว่านี้นะแต่เมื่อกี้เราใช้ skill 2ในการเข้าไปดูคลิกซิกมาแล้วนะก็เลยอาจจะพลาดไปนิดหน่อยแต่โชคดีที่เขาไม่มีคนซ้อนมากพอผมก็เลยฆ่าได้อยู่ ไปเอาคลิกซิกนะครับผม เอ้ยคลิกซิกเพื่อนเรามาแล้ว ทันหรือเปล่าดูทรง dash ตรงนี้ไปไม่ทันนะผมเขามี skill ก่อน เราก็สามารถเก็บ creep ป่าเขาได้นะเนี่ยเราเดินมาเจอปุ๊บเราก็เก็บได้เลยเป็นการ invade นะครับผม เวทเพื่อตัดเงินเขาตัด buff เขานะครับโอเคเราก็ buff แดงต่อเลยเนาะถ้าเป็นไปได้ก็รีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าตัวป่าเขาน่าจะมาแล้วโอเคได้มาแล้วครับ เฮ้ยมีฉี่ช่วยผลักออกเมื่อกี้ขอบคุณมากเพราะเขาผลักผมไม่ติดกำแพงไงผมเลยโดน stun นิดเดียวแล้วก็พอดีเป็นมุมหนีผมพอดีด้วยที่ผมจะหนีโอเคเราก็มาฟาร์มป่าเราครับผมเอา buff ฟ้าปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็ไป gank นะครับโอเคเราเห็นคิวเลนเขาละ การที่เราเห็นเขาก่อนได้เปรียบนะมันทำให้เราเล็ง gank ได้ง่ายขึ้นว่าเราจะไป gank เลนไหนแต่ช็อตนี้เราไม่มี ulti ไงเราก็เลยอาจจะยังไม่ชัวร์แล้วก็ไปเลนที่เราเห็นก่อนซึ่งข้างบนโดนนะผมก็จะเคลียร์กลางไปให้เนาะเพราะข้างล่างน่าจะเก็บได้แล้วล่ะโอเคได้2นะครับข้างล่าง เราก็เคลียร์กลางไปเลย ให้ creep ดันนะครับพอ creep ดันปุ๊บเขาจะมากันป้อมเราก็จะเห็นเขาเยอะขึ้นมันก็จะ เนี่ยพอเขามากันป้อมใช่ไหมเราจะเห็นตำแหน่ง position เขาแล้วเราก็สามารถแบบ บวกได้ง่ายขึ้นอ่ะเวลาเราจะไปซ้อนเราจะไปทำอะไรเราจะรู้ไงว่าเขาอยู่ตรงไหนหมดแล้วอะไรเงี้ยเพราะนั้นก็ เป็นไปได้ก็พยายามเปิดตำแหน่งศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับจริงๆมันเป็นหน้าที่ของ roam ด้วยอีกส่วนหนึ่งที่ต้องไปเก็บข้อมูลเนาะแต่ไม่เป็นไรนะเราไม่จำเป็นต้องให้ roam ทำเสมอไปเราทำเองก็ได้อย่างช็อตนี้ผมเห็นคิวเลนแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมผมก็จะมารอดักตรงนี้ไว้ ฮึบฮึบตายเปล่า ตายเปล่าอึ๊บโอเคตายนี่ประมาณนี้ครับชุดเดียวพอดี เรากลับมาแบบชิวๆเพราะเขามาซ้อนไม่ทันกด skill 2ยิงป้อมนะครับ skill 2เราจะยิงไกล3ฮิตนะครับหลังจากที่เรากดก็สามารถใช้ยิงป้อมได้ปลอดภัยนิดนึง โอเคช็อตนี้ก็อ้อมไปเอาเขาเอามาหลอดเราด้วย อ๋อเขามี2ตัวเขาเลยเอารอเขา dash ก่อนครับค่อยใช้ skill โอเคเพราะว่าเอาชิบหาย flicker คือรอเลี้ยวเนี่ยถ้าใช้ให้ชัวร์เนี่ยต้องรอเขา dash ก่อน เพราะว่าถ้าสมมุติเราไปใช้ skill พอดีตอนเขา dash เนี่ยมันจะไม่โดนนะครับเพราะงั้นถ้าเป็นไปได้อยากให้ทุกคนแบบเล่นแบบรอเขา dash เสร็จก่อนเราค่อยเข้าก็ได้ใจเย็นๆมันจะชัวร์กว่าอย่างถ้าเมื่อกี้เขาไม่ flicker เขาก็น่าจะตายแล้วด้วยเพราะว่าผมก็เข้าถึงแล้ว อ่ะแต่อันนี้มาหลอดช็อกกันป้อมเรารอ ulti เราก็ได้นะ4วิถ้ารอไม่ได้เราเข้าไปเลยรวบ2ช่วยสวยได้หมดเทลก็ตายไม่รอด เฮ้ยไอ้นี่ก็ตายเนี่ยไอ้นี่ก็ตายไอ้นี่ก็ตายเนี่ยตายหมด ตายหมดฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บปับโอเคสวยตายหมดแต่ผมก็ตายด้วยนะเมื่อกี้โดนป้อมยิงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราจะเอาอยู่แล้วเราต้องเก็บแบบสถิติการ kill <laughs> ต้อง kill เยอะ มาดูช่วงนี้นะครับเรามาดูสังเกต map กันนะครับว่าเลนล่างเราทำอะไรเลนล่างเราดันป้อมไปนะครับผมเสร็จปุ๊บคลิกสิกมากลางใช่ไหมมันยังอาจจะยังไม่มีเรื่องให้บวกเพราะเพื่อนก็ยังไม่พร้อมอะไรพวกนี้
Sorry.
เขาก็อยู่ลึกด้วยเราก็สามารถฟาร์มป่าได้ก่อนนะเพื่อเก็บตังค์ เนี่ยอย่างช็อตนี้เห็นป่ะเขาอยู่ด้วยกันแต่ว่าเพื่อนเราอะยังไม่ได้พร้อมออเลยยังไม่อยู่ด้วยกันเพราะนั้นเราไปคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วเราก็ฟาร์มไปก่อนก็ได้ อันนี้เป็นเลนบนทีมเขาโดนนะครับเขาไปซ้อนแล้วเห็นป่ะตัวป่าตัว roam เขาเราก็มาบ้างนะครับรอเลี้ยว dash นะโอเค dash ละผมก็ skill เข้าเลยจะได้ชัวร์ๆนี่ dash ติดอีกรอบละ skill ไปเลย เฮ้ยเมื่อกี้เขามีไอ้นี่มีอะไรวะมีคลิกติกมาบัง ulti ทูเลนหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่แน่ใจนะครับไม่ตายไม่เป็นไรนะครับต่อได้ก็ดีเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ใส่เต็มที่เหมือนกันนะครับโอเคเราฟาร์มไปก่อนปึ๊บเรายังไม่ได้ตามเต็มที่ ใช่อย่างช็อตนี้เพื่อนไปบอกแล้วเราเห็นเทลเลยใช่ไหมเราก็เตรียมเลยเราก็เตรียมที่จะเข้าเลย ถ้าสมมุติเขาถอยออกไปเราก็ยังไม่ต้องเปิด ulti นะแต่เราเห็นอะไรเราเห็นฉีหลุดนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถมาดักฉีได้ตอนเขากลับบ้านนะครับนี่เราเห็นเขาหลุดเราก็มาดักเลย ได้หนึ่งตัวแน่ๆ 100% สวย ทูเลนเข้าไปข้างหลังนะครับ ปึ๊บคิวเลนตายโอเคเราเห็นคิวเลนใกล้ตายแล้วแล้วเทลมาซ้อนเราก็เตรียมไปเก็บเทลให้เพื่อน ตอนเทลเอาเพื่อนเรานี่เป็นการทำให้เขาออกมาด้วย เอ้ยรอเลี้ยวเข้าป้อมไปก่อนครับไม่ทันแต่ว่าเราสามารถเอาป้อมกลางต่อได้นะ ก็ยิงไปเลยโอเคเทลกดเกิดมากันนะงั้นก็ไม่เป็นไรนะครับกลับก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับผมเราเห็น creep เลนเนี่ยข้างๆกำลังจะมาถ้าสมมุติว่าเราไม่กลัวว่าเพื่อนแบบจะเอา creep ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เคลียร์ไปเลยก็ได้แต่ถ้าเพื่อนแบบเพื่อนอยู่ใกล้ๆเราจะรอเพื่อนก่อนนะครับให้เพื่อนมาเคลียร์ด้วยมันได้ตังค์นะครับรวยทั้งทีมมันโอกาสชนะมันเยอะกว่ารวยคนเดียวรวยคนเดียวมันแบบถ้าเราตายไปก็จบแล้วไงแต่ถ้ารวยทั้งทีมเนี่ยคือเพื่อนมีของเพื่อนก็ยังช่วยเราได้อะไรประมาณนี้นะดีกว่า เนาะ เก็บ creep เก็บป่าไปครับเก็บให้ stat ของไอ้ passive ไม่ใช่ passive ดิของอะไรวะเขาเรียกว่าของป่าเต็มนะครับผม ก็ฟาร์มเก็บ buff เก็บอะไรให้เพื่อนตามปกติเนาะชึบ
I miss
buff ขึ้นก็เก็บ
my mom's.
buff ก่อนก็ได้ถ้ายังไม่มีอะไรอย่างตอนนี้ผมไม่เห็นใครเลยใน map ผมก็เก็บ buff ก่อนตอนนี้ผมเห็นแล้ว แต่ว่ามันเขาเยอะกว่าเราก็อาจจะเตรียม standby รอซ้อนเฉยๆยังไม่ต้องเข้าสุดตัวนะครับรอเรียว dash นะครับโอเค dash ละเราก็เข้าปุ๊บ
One is the real me.
แบบนี้ รอเขา dash เสร็จครับ skill ปุ๊บโอเคไม่ตายฮะ
Coming for you.
เราก็เปิด ulti มาครับผมเราก็ไล่เลยนะ เนี่ยผมก็ไล่ปุ๊บได้คิวเลนตายแน่ๆ 100% สวยตายแน่ๆ 100% สวย ประมาณนี้ครับ โอเคอันนี้เข้าไม่ถึงก็ใจเย็นครับรอไปก่อนเดี๋ยวตี สวยน่าจะจบแล้วครับตอนนี้ของค่อนข้างนำอย่างที่บอกไหลได้ยาวๆนะครับ โอเครอดักฉีปุ๊บตายแน่ๆป่ะวะเอ้ยไม่ตายยิงไม่ถึงโหถ้ายิงถึงยังตายอยู่เพื่อนซ้ำได้นะเมื่อกี้ก็เลยตาย นี่ก็เป็นประมาณเนี้ยคือตัวคีล่ามันแบบผมมองว่ามันยังเก่งอยู่นะ มันเก่งมากเลยแหละถ้าสมมุติมันหลุดมาโอเคเราเล่นได้ถ้าโดนลินดิสแก้ทางจริงๆแล้วหลายคนบอกว่าลินดิสแก้ทางคีล่าใช่ไหมแต่ถ้าเราคิดในมุมกลับกันคือถ้าเราสมมุติเรามีเพื่อนซ้อนอ่ะมันก็ได้อยู่ดีแล้วก็มันแก้ทางมันคือเขาเห็นตัวเราได้นะครับไอ้ที่ว่าแก้ทางเนี่ยแต่ถ้าเขาเห็นตัวเราได้แล้วเราเข้าถึงเขาแล้วอันนั้นมันก็ ไม่มีผลอะไรมากอยู่ดี คือเราสามารถฆ่าเขาได้ก่อนที่เขาจะฆ่าเราพูดง่ายๆนะครับ นี่ผมลงแรงตาที่ 3 เองนะเนี่ยตั้งแต่รีมาตามที่บอกนะครับผมไม่ค่อยได้เล่น RoV นะครับ ก็เลยลงน้อยหน่อยเอออันนี้ก็เพิ่งลง เฮ้ย มารอดรับ damage 29%ว่ะเรา quad kill ไปรอบหนึ่งแปลว่าเราทำ damage น้อยวะตอนนี้ โอ้ตอนนี้ผมทำ damage น้อยไปครับ ผมทำได้แค่25.8 เองนะ แปลว่าไม่ค่อยได้ solo queue คนเดียวนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ไปไหนก็มีเพื่อนไปด้วยนะ เราก็เลยแบ่งกันทำ damage นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ